สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ย้อนอดีตภาพเก่าควายไทย ควายที่อยู่คอกใต้ถุนบ้าน ควายงามและควายไถนา เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่หนึ่ง หญิงชาวนา ยืนดูเจ้าทุย ควายเขางาม ซึ่งควายเจ้าทุยอยู่คอกใต้ถุนบ้านของเธอ ภาพที่สอง ชายชาวนาและลูกๆ ดูควายที่กำลังกินฟางข้าว ที่บ้านสามย่าน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สาม ควายจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบตัวอยู่ในคลอง ซึ่งนายฮ้อยต้อนมาจากกรุงเทพมหานคร กำลังจะไปอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ภาพที่สี่ ควายที่บ้านห้วยโป้ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ภูเขาที่มองเห็นอยู่ด้านหลัง คือเขาวงพระจันทร์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภาพที่ห้า การลากข้าวด้วยเลื่อนไม้ไผ่ ที่สถานีทดลองข้าวรังสิต คลองหก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภาพที่หก ฝูงควายที่สถานที่ตั้งสวนจตุจักรในปัจจุบัน สมัยนั้นยังเป็นทุ่งโล่ง เป็นสถานที่เลี้ยงควาย เมื่อถึงเวลาเย็น ชาวบ้านก็จะต้อนควายกลับบ้าน โดยจะข้ามสะพานใกล้วัดไผ่ตัน จึงเป็นที่มาของคำว่าสะพานควาย ที่กรุงเทพมหานคร ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภาพที่เจ็ด ชาวนานวดข้าว โดยให้ควายเหยียบฟางข้าว ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ภาพที่แปด ชาวนากำลังดำนา โดยมีควายเผือก ว่ายน้ำอยู่อีกข้าง ที่กรุงเทพมหานคร ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ภาพที่เก้า ชาวนาใช้ควายไถนา โดยนำควายออกจากคอกมาใส่แอกผูกโยงไปกับคันไถ มือขวาถือคันไถ มือซ้ายถือเชือกบังคับควาย ที่บ้านน้องตื่น ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่สิบ ชาวนาใช้ควายไถนาท่ามกลางข้าวสีเขียวที่ปักดำเสร็จใหม่ ที่บ้านน้องตื่น ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่สิบเอ็ด ควายกำลังเล่นน้ำและกินน้ำที่คลอง ที่ภาคตะวันออก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ภาพที่สิบสอง ควายเดินหาหญ้ากิน อยู่ฝั่งคลอง ที่ภาคตะวันออก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ภาพที่สิบสาม ควายเขางามกำลังเล็มกินหญ้าข้างถนน ที่ภาคตะวันออก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ภาพที่สิบสี่ ชาวนากำลังใช้ควายคลาดนา โดยมีลูกชายอยู่ด้านหลังเรียนรู้ไปด้วย ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า และภาพที่สิบห้า ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย ฝูงควายกำลังกินหญ้า ด้านขวามือคือ อาคารกรมการขนส่งทางบก ด้านซ้ายมือที่ควายกำลังกินหญ้าคือ ตลาดนัดจตุจักรในปัจจุบัน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ